สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตร Channel และกลับมาพบกับผมอีกครั้งในสกู๊ปเดตอนิเมะวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเซเลอร์มูนตัวแทนดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเอง และก็ถือว่าเป็นควันหลงวันไหว้พระจันทร์ด้วยนะมีเพื่อนๆบางคนเนี่ยอยากทราบเรื่องราวกับเซเลอร์มูนแล้วก็ไม่นานมานี้เนี่ยมีการเผยข้อมูลบางส่วนของ movie ด้วย โดยจะแบ่งเป็น2 part ครับได้แก่ part แรกฉายวันศุกร์ที่ 8 มกราคม ปีคศ 2021 ซึ่ง part แรกก็คงเป็น Dream Arc เป็นเรื่องช่วง Super S ในไทม์ไลน์มังงะเกี่ยวกับการต่อสู้กับราชินีเนเลเนียและยายเฒ่าซีโกเนียครับส่วน part จบจะฉายวันพฤหัสบดีที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี 2021 เป็นเรื่องของ Star Arc ที่ต้องต่อสู้กับกาแล็กเซียเป็น part จบครับและสำหรับเซเลอร์มูนคลาสสิกภาคแรกมีฉายอยู่ในแอป True ID สำหรับเพื่อนๆที่คิดถึงภาคเดิมลายเส้นเดิมสามารถโหลดแอปมาดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้เลยนะครับภาพชัดมากและสำหรับคลิปนี้ก็เป็นน้ำจิ้มเรื่องราวของตัวละครตัวแรกนั่นก็คือเซเลอร์มูนหรือว่าซึกิโนะอุซางิเราก็มาดูกันว่าอุซางิจังนางเอกของเรื่องเซเลอร์มูนเนี่ยจะมีเรื่องราวใดน่าสนใจบ้างนะครับเรื่องที่ 1 ชื่อของอุซางิที่แนะนำในทุกตอนคือฉันชื่อซึกิโนะอุซางิอายุ 14 ปีเกิดวันที่ 30 มิถุนายนราศีกรกฎอัญมณีประจำตัวก็คือไข่มุกและก็ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าสีที่เธอชอบเนี่ยก็คือสีขาวของกินที่ชอบก็คือไอศครีมกับเค้กของกินที่ไม่ชอบก็คือแครอทครับวิชาที่อุซางิชอบคืองานบ้านแต่วิชาที่ไม่ชอบก็คือคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษงานอดิเรกของอิงิก็คือกินกับนอนมีนิสัยเสียก็คือซุ่มซ่ามขี้แยแล้วก็บีบน้ำตาเก่งด้วยมีกรุ๊ปเลือดโอโดยความหมายชื่อเนี่ยซึกิแปลว่าพระจันทร์อุซางิแปลว่ากระต่ายตัวโนะก็หมายถึงความเป็นเจ้าของครับดังนั้นซึกิโนะอุซางิก็แปลว่ากระต่ายแห่งดวงจันทร์ตามที่ตัวเธอเป็นเจ้าหญิงแห่งดวงจันทร์ในอดีตชาติและการที่อุซางิเกิดในราศีกรกฎแล้วตามโหราศาสตร์อินเดียหรือไทยจะมีเทพพระจันทร์เป็นเกษตรครับคำว่าเกษตรก็หมายถึงดาวนพเคราะห์ที่ครองราศีนี้อยู่แล้วอัญมณีไข่มุกเป็นอัญมณีประจำราศีกรกฎที่สื่อถึงดวงจันทร์ได้ด้วยอาจารย์นาโอโกะที่เป็นผู้เขียนมีความละเอียดมากในการคิดโปรไฟล์ของตัวละครขึ้นมาครับและที่สำคัญคนราศีนี้จะชอบกุหลาบมากๆเพราะกุหลาบมันแสดงถึงความรักกันหวานชื่นหรือว่าความโชคดีซึ่งเป็นดอกไม้ที่หน้ากากทักซิโดใช้ประจำทุกตอนอีกด้วยนะครับเรื่องที่ 2 อุซางิมีครอบครัวทั้งหมด 4 คนรวมเธอด้วยมีคุณพ่อชื่อว่าซึกิโนะเคนจิเป็นบก.นิตยสารคุณแม่เป็นชาวโลกมีชื่อว่าอิคุโกะมีอาชีพเป็นแม่บ้านและก็มีชินโงที่เป็นน้องชายตัวแสบและชอบเหน็บแนมพี่สาวอยู่เสมอแต่ใจจริงเนี่ยก็รักพี่สาวมากเช่นกันครับแล้วก็มีความปลาบปลื้มในตัวเซเลอร์มูนโดยที่ไม่รู้เลยว่าพี่สาวเขานั่นแหละคือเซเลอร์มูนครับแต่จริงนะผมว่าเรื่องนี้คนมันโง่ทั้งเรื่องนะคือแค่แต่งตัวนิดเดียวก็แยกไม่ออกแล้วว่าใครเป็นใครแต่ก็มีบางตอนเหมือนกันที่เซเลอร์มูนได้ออกหนังสือพิมพ์แม่ของอุซางิก็เอะใจว่าเอ๊ะทำไมหน้าคุ้นๆเหมือนลูกสาวยังไงอย่างนั้นเลยนะครับเรื่องที่ 3อุซางิเนี่ยแรกๆก็แอบชอบพี่โมโตกิฟูรุฮาตะเป็นพี่ที่อยู่ร้านเกมเซ็นเตอร์ตอนแรกๆเนี่ยอุซางิก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้ามาโมรุเพราะว่าเธอโยนกระดาษคะแนนสอบที่ขยับแล้วก็ปาไปโดนหัวเข้าพอโดนหัวมาโมรุก็หันมาแล้วก็ด่าว่าระวังหน่อยสิเย้ผมทรงซาลาเปา อุซางิก็เลยแลบลิ้นปิ้นตาใส่ทุกครั้งครับในตอนแรกเธอสนใจพี่โมโตกิมากกว่าแต่เมื่อเจอกับหน้ากากทักซิโดที่มาช่วยทุกครั้งทำให้เธอเริ่มสนใจในตัวเขาและก็ค่อยๆมีความรู้สึกที่ดีกับมาโมรุเรื่อยมาจนความทรงจำในอดีตชาติตื่นขึ้นมาถึงได้รู้ว่ามาโมรุก็คือเจ้าชายเอนดิเมียนที่เธอหลงรักในอดีตนั่นเองครับเรื่องที่ 4 อุซางิเนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วว่าแท้จริงอุซางิก็คือเจ้าหญิงเซเลนิตี้ที่กลับชาติมาเกิดแต่ในตอนแรกเนี่ยเซเลอร์วีนัสกับอาร์เทมิสปิดผนึกความทรงจำของลูน่ากับอุซางิจังไว้เพื่อจะหลอกพวกดาร์คคิงดอมว่าเซเลอร์วีนัสเนี่ยคือเจ้าหญิงแห่งดวงจันทร์แต่จริงผมว่ามันไม่ค่อย make sense นะคือมึงไม่เอะใจกันเลยเหรอว่าวีนัสก็คือดาวศุกร์จะเป็นเจ้าหญิงแห่งดวงจันทร์ได้ไงคิดสิคิดคือ moon มันต้องเกี่ยวข้องกับพระจันทร์อยู่แล้ววีนัสจะไปเกี่ยวกับดวงจันทร์ได้ไงสรุปเรื่องนี้โง่ทั้งฝั่งอัศวินเซเลอร์และดาร์คคิงดอมเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เรื่องที่ 5 เรื่องราวความรักของเซเลอร์มูนนะฮะฉบับดั้งเดิมเนี่ยเปิดเผยว่าจริงๆแล้วอุซางิเป็นเจ้าหญิงแห่งดวงจันทร์ที่ชื่อว่าเจ้าหญิงเซเรนิตี้แห่งอาณาจักรซิลเวอร์มิเลเนียมที่อยู่บนดวงจันทร์และปกครองโดยควีนเซเรนิตี้ตัวเจ้าหญิงก็ได้ตกหลุมรักกับเจ้าชายเอนดิเมียนที่อยู่บนโลกในที่นั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นผู้วิเศษที่ชื่อว่าเบริลหลงรักเจ้าชายเอนดิเมียนเช่นกันโดยเบริลก็อิจฉาเซเรนิตี้จิตใจที่ริษยาก็ถูกครอบงำโดยควีนเมทาเลียยุยงให้ผู้คนบนโลกมนุษย์ต่อต้านอาณาจักรบนดวงจันทร์และไม่เชื่อฟังคำสั่งของเจ้าชายเอนดิเมียนและเมทาเลียครอบงำจิตใจมนุษย์โลกให้เกิดสงครามระหว่างโลกกับดวงจันทร์ขึ้นเมื่อเบริลกำลังจะเอาดาบแทงเซเรนิตี้เจ้าชายเอนดิเมียนก็เอาตัวเข้ารับไว้และก็ถูกเบริลฆ่าตายเจ้าหญิงเซเรนิตี้ก็เลยฆ่าตัวตายตามไปอีกและเบริลถูกดาบของเซเลอร์วีนัสเสียบเอาด้วยแต่ดวงจันทร์ก็ไม่สามารถชนะสงครามกับโลกได้แล้วราชินีเซเรนิตี้จึงใช้พลังของผลึกเงินมายาส่งทุกคนได้ไปเกิดใหม่บนโลกมนุษย์รวมไปถึงเบริลได้มาเกิดใหม่เป็นนักสำรวจโบราณคดีและเมทาเลียก็ได้กลับมาด้วยความผิดปกติของระบบสุริยะขณะที่เบริลได้สำรวจใต้ดินที่จุดดีพอยต์ก็ได้ไปปลดผนึกควีนเมทาเลียขึ้นมาอีกคราวนี้เบริลก็สามารถจำเรื่องในอดีตได้เมทาเลียจึงสั่งให้เบริลรวบรวมพลังงานจากมนุษย์โลกเพื่อมาคืนชีพให้กับควีนเมทาเลียอีกครั้งที่โลกใต้พิภพอีกทั้งยังล้างสมองจตุราชาที่ขายวิญญาณให้ด้วยทั้งที่สี่ขุนพลนี้เคยเป็นองครักษ์ของเอนดิเมียนแต่สุดท้ายในมังงะเบริลก็ถูกเซเลอร์วีนัสใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ฆ่าตายอีกครั้งสรุปต้นเหตุของเรื่องราวนี้ก็มาจากศึกแย่งผู้ของอีเบริลกับเซเลนิตี้นั่นเองครับท่านผู้ชมครับเรื่องที่ 6สำหรับเรื่องราวความรักของอุซางิจังกับมาโมรุมีเค้าโครงเรื่องมาจากเทพีเซเรเน่กับเอนดิเมียนซึ่งอยู่ในตำนานรักของกรีกเนื้อเรื่องก็มีอยู่ว่าเอนดิเมียนเนี่ยเป็นกษัตริย์รูปงามคนหนึ่งแต่ค่อนข้างจะมีความหลงตัวเองมากแต่บางตำราก็บอกว่าเป็นแค่ชายเลี้ยงแกะเทวีเซเลนีเห็นเอนดิเมียนหลับอยู่ก็หลงรักนางก็กลัวว่าจะมีสตรีอื่นมาแย่งทำผัวครับนางจึงบันดาลให้เอนดิเมียนหลับไปตลอดกาลโดยไม่มีวันแก่ชรานางจะได้เชยชมเอนดิเมียนที่นางรักแต่ผู้เดียวโอ้ยดีออกหวงผู้นี่เองครับจะเห็นว่าตำนานกรีกเนี่ย dark กว่าเรื่องเซเลอร์มูนเยอะชื่อลูน่าก็เป็นชื่อโรมันของเทวีเซเลเน่ที่แปลว่าพระจันทร์เช่นกันครับส่วนอาร์เทมิสที่เป็นชื่อแมวของมินาโกะก็เป็นชื่อของเทพีดวงจันทร์อีกคนที่เป็นพี่สาวของอพอลโล ส่วนชื่อไดอาน่าเป็นชื่อแมวลูกสาวของลูน่ากับอาร์ทิมิสในอนาคต ก็เป็นชื่อของภาคโรมันของทีพีอาร์ทิมิสในกรีกเช่นกันครับ เรื่องที่ 7สำหรับไอเทมวิเศษที่เหล่าร้ายแสวงหานาดราก้อนบอลก็จะมีลูกแก้ววิเศษ 7 ลูกใช่ไหมเรื่องเซเลอร์มูนเนี่ยก็เห็นจะหนีไม่พ้นผลึกเงินมายาครับผลึกเงินมายาก็เป็นคริสตัลที่มีอานุภาคมากและยังเป็นผลึกแก้วที่มีพลังไร้ขีดจำกัดในภาคแรกได้ปรากฏมาจากน้ำตาของเจ้าหญิงเซเลนิตี้และมันก็ได้แสดงปาฏิหาริย์ในการฟื้นฟูโลกจากความเสียหายของพลังแห่งความมืดของควีนเมตาเลียและสามารถฟื้นคืนชีพอัศวินเซเลอร์ได้ด้วยเมื่อผลึกเงินมายาตื่นเข้ามาแล้วแม้แต่ควีนเมตาเลียก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผลึกอันนี้และในภาคหลังๆก็ได้เฉลยว่ามันก็เป็นเสมือนใบชุบไร้ขีดจำกัดและสร้างปาฏิหาริย์ที่ไม่สิ้นสุดได้ด้วยถามว่าทำไมอีมูนเป็นแค่บริวารโลกแต่ดันใหญ่สุดซะงั้นผมว่ามันออกจะคล้ายๆเทพพระจันทร์ในคติศาสนาโบราณด้วยคือดวงจันทร์เนี่ยเคยถูกเชื่อว่าเป็นดินแดนอมตะเป็นที่อาศัยของวิญญาณคนตายด้วยในคัมภีร์ฤคเวทของศาสนาพราหมณ์เองแล้วจะมีเทพองค์หนึ่งมีนามว่าโสมะที่อยู่บนดวงจันทร์เทพโบราณองค์นี้เป็นราชาของเทวดาที่มีตำแหน่งเหมือนกับพระอินทร์เลยครับโดยโสมะเทพเนี่ยก็เป็นเทพแห่งน้ำอมฤตเมื่อได้ดื่มแล้วก็จะเป็นอมตะดูแล้วช่างคล้ายกับผลึกเงินมายาเลยครับดังนั้นก็ไม่น่าแปลกเท่าไหร่ที่เจ้าหญิงแห่งดวงจันทร์เนี่ยจะใหญ่สุดในเรื่องนี้ก็อาจจะมีที่มาของตำนานนี้ก็ได้นะครับเรื่องที่ 8ใน arc มูนหรือว่าภาคคลาสสิกเรียกว่าเซเลอร์มูนอาร์นะก็ได้เปิดเผยว่าอูซางิในอนาคตได้แต่งงานกับชิบะมาโมรุมีลูกชื่อว่าจิบิอุสะภาษาไทยจะเรียกว่าอุซางิน้อยพวกเขาได้เจอกับจิบิอุสะที่มาจากศตวรรษที่ 30 โดยเธอได้ใช้กุญแจกาลเวลาหนีพวกแบล็กมูนมาในโลกอนาคตอูซางิได้แต่งงานและขึ้นเป็นเนโอควีนเซเลนิตี้ปกครองคริสตัลโตเกียวในโลกอนาคตกับคิงเอนดิเมียนแต่ดูเหมือนว่าเซเลอร์มูนแบบมังงะจะมีเรื่องของ time paradox อยู่ครับนั่นก็คือความเป็นโลกขนานเหมือนเนโอควีนเซเลนิตี้ในอนาคตจะไม่มีความทรงจำของการต่อสู้กับพวกเดดบัตเตอร์หรือว่าพวกกาแล็กเซียอยู่เลยและเหมือนว่าศตวรรษที่ 30 จะเป็นอีกไทม์ไลน์ไปแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับเรื่องที่ 9 สาเหตุที่เซเลอร์มูนกับเพื่อนๆมีอายุยืนยาวถึงศตวรรษที่ 30 ก็เพราะว่าเป็นพลังงานจากผลึกเงินมายาประกอบกับว่าชาวซิลเวอร์มิเลเนียมมีอายุหลักพันปีอยู่แล้วผลึกเงินมายาทำให้มนุษย์มีอายุมากขึ้นด้วยถึงสามารถมีอายุยืนได้ขนาดนั้นโดยอุซางิคลอดอุซางิน้อยในช่วงศตวรรษที่ 21 อายุของจิบิอุสะในภาคแบล็กมูนเนี่ยก็มีอายุ 900 ปีไปแล้วครับแต่ร่างกายหยุดเติบโตโดยไม่ทราบสาเหตุและใช้พลังอะไรไม่ได้เหมือนแม่จึงโดนเพื่อนๆล้อและกลั่นแกล้งเป็นสาเหตุที่ทำให้นางแอบขโมยผลึกเงินมายาออกมาจนคริสตัลโตเกียวถูกโจมตีจากพวกแบล็กมูนนั่นเองครับเรื่องที่ 10 เรื่องสุดท้ายสำหรับร่างของเซเลอร์มูนในต้นฉบับนั้นจะมีด้วยกันหลักๆทั้งหมด 4 ร่างได้แก่ 1 คือเซเลอร์มูนปกติในภาคแรกกับแบล็กมูนร่างที่ 2 ก็คือซูเปอร์เซเลอร์มูนในภาคอินฟินิตี้กับภาคดรีมโดยร่างนี้จะมีกระโปรงของเจ้าหญิงมาผสมกับชุดกะลาสีด้วยร่างที่ 3 ก็คือเอทานอนเซเลอร์มูนที่ตอนแรกใช้พลังจากทุกคนเพื่อเอาชนะควีนเนเลเนียนั่นเองครับและร่างที่ 4 ก็คือเซเลอร์คอสมอส เป็นร่างสุดยอดของเซเลอร์มูนในอนาคตที่ต่อสู้กับคาออสในอนิเมะเวอร์ชันคลาสสิกโผล่มาแบบเลือนลางเท่านั้นว่าเป็นร่างสุดยอดของ GBGB แต่แท้จริงในฉบับหนังสือการ์ตูนเซเลอร์คอสมอสก็คือเซเลอร์มูนในอนาคตที่หนีการต่อสู้มาในอดีตเนื่องจากหมด passion ในการต่อสู้กับคาออสที่แสนยาวนานมากและก็มารับกำลังใจจากอุซางิตัวปัจจุบันครับทำให้เซเลอร์คอสมอสมีกำลังใจจะกลับไปสู้กับคาออสในอนาคตอีกครั้งและเรื่องราวโดยละเอียดถ้าเพื่อนๆสนใจเกี่ยวกับเซเลอร์คอสมอสก็ลองซาวเสียงในคอมเมนต์มาดูกันได้นะครับและเนื้อหาก็จะ spoil movie ที่กำลังจะฉายปีหน้านั่นแหละแต่คนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เซเลอร์มูนก็คงไม่ได้สนใจ spoil อะไรมากนักส่วนมากก็คงอ่านหนังสือการ์ตูนกันหมดแล้วล่ะครับไอที่ดู movie อยากจะเข้าไปดูฉากสู้ว่าจะทำได้ยอดเยี่ยมเพียงใดนะครับและสำหรับน้ำจิ้มเรื่องเซเลอร์มูนก็มีเท่านี้ก่อนผมยังมีประเด็นสนุกๆในเซเลอร์มูนอีกมากไว้จะมาเล่าสู่กันฟังในสกู๊ปอนิเมะต่อไปนะครับเล่ามาถึงตรงนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสามารถกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยครับสวัสดีครับ